สวัสดีค่ะ พบกับเพชรค่ะ ใครอยากมีสุขภาพดีเชิญทางนี้ค่ะ วันนี้เพชรก็จะมานะคะ ยืดนะคะ กล้ามเนื้อตรงบริเวณหน้าแขนหรือแขน ช่วงใต้รักแร้นะคะ ถ้าใครที่ทำงานมากๆ หยิบจับอะไรก็ปวดเมื่อยไม่มีแรงนะคะ วันนี้นะคะเราจะใช้แค่อุปกรณ์แค่นะเชือกนะคะ เชือกยืดหยุ่นก็ได้หรือว่าเชือกอะไรก็ได้นะคะ ที่สามารถที่จะนะคะทำแบบนี้เนาะอาจจะเป็นผ้าขนหนูก็ได้ผ้าขาวม้าก็ได้นะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยให้เพื่อนๆนั่งขัดสมาธิแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ที่มีภายในบ้านนะคะใช้ได้เลยนะให้เรานะคะจับมาแบบนี้แล้วก็นะคะวนรอบฝ่ามือไป แบบนี้นะคะ ดึงไปไหมแบบนี้ก็ได้นะคะ ยืดแบบนี้แล้วก็ หายใจเข้าหายใจออกนะคะแล้วก็ค่อยยืดไปด้านหลัง หายใจเข้าหายใจออกกางออกให้ได้มากที่สุดนะคะ หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ค่อยๆยืดไปโอ้โหปวดมากๆผ่อนกลับมา หายใจเข้าหายใจออกกลับคืนมาถ้าใครมีปัญหานะคะ เกี่ยวกับข้อมือหรือมือก็จะปวดมากๆนะคะ อีกรอบหายใจเข้าหายใจออกเห็นไหมขยับซ้ายขยับขวาเพชรมีปัญหาแล้วนะคะ หัวไหล่เกือบติดแล้วอ้าวไปแล้วโอ้โหยืดไปหายใจเข้าหายใจออกถ้าใครที่ปวดนะคะ ค่อยดึงกลับมา ผ่อนคลายได้อีกนะคะ เดี๋ยวเราจะหมุนไปให้รอบไปด้านหลังเลยเนาะถ้าใครปวดนะคะค่อยยกขึ้นมาใหม่ หายใจเข้าหายใจออกขยับซ้ายขยับขวา โอ้โหปวดนะคะ ไปได้แค่นี้ค้างไว้ หายใจเข้า ออกค้างไว้หายใจเข้า โอ้มีปัญหานะคะ แขนขวา แล้วก็นะคะ หงายนะคะ ฝ่ามือมาแบบนี้ หายใจเข้าหายใจออกกันไหมดึงฝ่ามือโอ้ยืดแขนได้ดีมากๆข้อมือหัวไหล่ หายใจเข้าหายใจออกผ่อนคลายวางนะคะ มือกลับขึ้นมาแล้วก็วางเชือกออกมานะเราจะยืดจนกว่าอาการปวดนะคะ ตรงเส้นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของแขนหน้าแขนแล้วก็ข้อมือนะคะ ร้าวไปถึง นิ้วมือนะคะ นิ้วกลางเลยเนาะให้ยืดจนหายปวดไปเลยนะคะทำตามได้เลยหายใจเข้า ยกแขนขึ้นนะคะ หายใจเข้ามีสมาธิโอ้โหดึงไปด้านหลังปวดมากๆค้างไว้ ใครไปต่อค่อยๆนะลดแขนลงไปด้านหลังเห็นไหมคะ หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆดึงกลับมา เห็นไหมคะท่านี้นะดีขึ้นมากๆเลยนะคะเดี๋ยวขยับขึ้นด้านหน้า แบบนี้นะจะได้ยืดไปถึงด้านหลังให้ได้มากที่สุดถึงด้านหลังนะคะหายใจเข้าหายใจออกอีกรอบเลยเราจะยืดจนกว่าอาการปวดนะคะหน้าไหล่ปวดแขนใต้รักแร้ข้อมือ ฝ่ามือ ลดน้อยจนหายไปเลยนะคะโอ้ได้แล้วโอ้เรายืดได้แล้ว ขยับนะคะไปทางซ้ายขยับทางขวา หายใจเข้าหายใจออกนะคะค่อยๆนะยืดลำตัวกลับขึ้นมานะคะวางนะเชือกไว้ด้านหลัง อย่าลืมหายใจเข้าหายใจออกนะคะยืดมาแค่นี้เรารู้สึกปวดมากค้างไว้นับ1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10ขึ้นไป หายใจเข้า หายใจออกขึ้นไปอีกอีกอีกหายใจเข้าและหายใจออก ยืดไปด้านหน้าเสร็จแล้วก็นะคะค่อยๆม้วนนะคะเชือกเข้ามาอีกให้แคบอีกหายใจเข้าหายใจออก ยืดขึ้น ยืดลำตัว ขยับซ้ายขยับขวา หายใจเข้าหายใจออกโอ้ยืดได้ยาวได้แค่นี้ค้างไว้โอ้ ค้างไว้มีสมาธิ เห็นไหมคะแคบลงเราก็ยืดได้นะคะลึกลงไปอีกหายใจเข้าหายใจออกค้างไว้ โหมีสั่นเลยทีเดียวหายใจเข้าหายใจออกเสร็จแล้วปวดมากนะคะเดี๋ยวเราคลายเส้นนะคะค่อยๆดึงนะคะ หัวไหล่หรือว่าใต้รักแร้แขนไปด้านซ้าย เป็นการยืดช้าๆนะคะกล้ามเนื้อไม่อักเสบแล้วก็ยืดได้ดีมากๆเห็นไหมคะดึง หายใจเข้าหายใจออกดึงไปทางซ้ายช้าๆดึงไปทางขวา เห็นไหมวางหน้าไหล่ลงมา หายใจเข้าหายใจออกดึงหน้าไหล่ไปแบบนี้นะคะ ค้างไว้เนี่ยเราได้ยืดตรงบริเวณนะคะ แขนนะคะไปถึงข้อมือเห็นไหมคะเห็นไหมคว่ำ นะคะฝ่ามือลงมาแล้วก็ดึง อ๋อสุดยอดมากๆ อาชีพหมอนวดเนี่ยค่ะจำเป็นมากที่ต้องใช้อาชีพนะคะแม่ค้าขายข้าวแกงขายก๋วยเตี๋ยวนะคะโชเฟอร์ขับรถมากๆหรือว่าใครที่มีกล้ามเนื้อที่นะคะยืดตึงรู้สึกปวดมากๆนะคะแขนไม่มีกำลัง ใช้อุปกรณ์เชือกนะคะเส้นเดี่ยวหรือว่าผ้าขาวม้าขนหนูได้เห็นไหมอ๋อนะคะ หน้าไหล่ของเพชรติดนะคะข้างซ้ายจะปวดมากค้างไว้ คว่ำหน้าไหล่ลงไป หายใจเข้าหายใจออก ข้างขวาดีขึ้นข้างซ้ายติดอีกรอบเห็นไหมคะ กดลงไป นำแขนข้างนี้ดึงนะคะ ข้อมือให้เข้ามาในลำตัวให้มากที่สุดอ๋อปวดมากขยับได้ หายใจเข้าหายใจออก ค้างไว้นะคะจนกว่าอาการปวดนั้นหายไปถ้าใครปวดมากค่อยๆกลับมานะคะถ้าใครไปต่อได้นะคะเราจะยืดจนกว่าอาการปวดตรงบริเวณข้อมือหน้ามือนี่หายไปเลยนะคะ รับรองเลยนะคะคุณจะหายทันทีเลยอาการปวดข้อมือปวดร้าวแขนลงไปที่ข้อมือฝ่ามือแล้วก็นิ้วมือ หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ข้างขวาลองดูซิข้างขวานี่ไม่มีอาการแล้ว แต่ยังปวดหัวไหล่ข้างซ้ายอยู่ เอาไหมนะคะคว่ำนะคะหัวไหล่ข้างซ้ายลงไปโอ้โหข้างนี้ติด หายใจเข้าหายใจออกช้าๆแต่ได้ผลดีเห็นไหมคะปวดมากตรงบริเวณข้อมือด้านหน้า ค้างไว้ ยืดกลับมา ยืดกลับมาใครปวดนะคะค่อยๆวางกลับไป เดี๋ยวอีกรอบนึงนะคะเพชรรู้สึกว่าดีมากๆเลยนะคะหายใจเข้าหายใจออกเห็นไหมคะค่อยๆยืดไปโอ้โหค้างไว้เลย หายใจเข้าหายใจออกมีสมาธิหายใจเข้าท้องพอง หายใจออกมีสมาธิเห็นไหมกดไปนะคะ ขนาดนี้นะคะไม่มีอาการปวดแล้วขึ้นมาตรงนี้จะมีอาการปวดมากนะคะหายใจเข้า หายใจออกค้างไว้โอ้โหจนกว่าอาการปวดนั้นหายไป ค้างไว้เลยหายใจเข้าขึ้นมานิดนึงอ๋อปวดอีก หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้ ดึงหายใจเข้า หายใจออกด้านขวา ดึง ด้านซ้ายเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้น นับก็ได้ หนึ่งเห็นไหม หนึ่ง สองช้าๆสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าค้างไว้ก่อน และ10ค่ะยืดมาหายใจเข้า หายใจออกโหดีขึ้น ตรงบริเวณนะคะกล้ามมัดใหญ่นะคะตรงบริเวณใต้รักแร้ของเราเลยนะคะถ้าใครที่ หยิบจับใช้งานของแขนมือมากมาย ปวดมากๆนะคะโดยเฉพาะนะคะใครที่เล่นออกกำลังกายมากๆกล้ามเนื้อแขนนะคะจำเป็นมากๆนะคะ เรายืดจนกว่าอาการปวดนั้นหายไป สุดยอดเลยนะคะเพื่อนๆคะแค่อุปกรณ์เชือกเส้นเดียวผ้าขาวม้าหรือว่าผ้าขนหนูอะไรก็ได้นะคะ ชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมไปทำตามกันนะคะแล้วได้ผลลัพธ์ยังไงเขียนมาบอกเพชรได้ด้วย ชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมทำตามนะคะได้ผลลัพธ์ยังไงก็นะคะสามารถเขียนมานะคะเล่าสู่กันฟังนะคะแล้วนะคะถ้าใครที่ปวดมากๆนะคะวิธีสังเกตก็คือปวดมากๆกลับขึ้นมาใหม่นะคะแล้วก็ยืดจนกว่านะคะอาการปวดนั้นหายไปเห็นไหมแขนไม่ติดแล้วโล่งสบาย นะคะ แน่นอนเลยค่ะหายปวดแน่นอนแล้วก็มีกำลังนะคะสามารถที่ทำงานได้คล่องขึ้นมากๆด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเพชรนะคะขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะวิธีง่ายๆนะคะสามารถทำได้ทุกที่ที่บ้านหรือว่าที่ทำงานได้เลยนะคะมีอุปกรณ์เชือกเส้นเดียวนะคะสำหรับวันนี้เพชรต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าเพชรจะนำสาระดีๆมาฝากกับเพื่อนๆอีกค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โหดีมาก